โอ้ย
โอเควันนี้เราจะ มาเล่นแมป ทำพิซซ่า เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย
นั่นแหละน้องกำลังเอากล่องใส่
คุณต้องการอะไรเอ่ย โอเค
มาละเอาของใส่เอาของใส่เอาของใส่
มา มันจะเอาอะไร
2,000 years later.
อ๋อเอาอันนี้ใช่ไหม ไอมะเขือเทศแฮมหรือเปล่าก็ไม่รู้น่ะ มาแล้วคนนี้ ต้องการอะไรครับ เอานี้ อ๋อเอานี้เหมือนเดิมอีกละ
อ๋อ no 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 no
โอเค ขอบคุณมากครับ มาอีกแล้วลูกค้า เอานี้แล้วกันอ่านไม่ออก
เจาะ
2,000 years later.
เอานี้กัน
มาละ
ให้รีบสั่งดิอ๋อ โอเคกว่าจะสั่งเนาะ มึนแรงนักหนาวะ มาจะเอาอะไร
Nope.
เฮ้ยใครเนี่ยหัวหน้าหัวหน้าเฮ้ยหัวหน้า
โอเคครับ
เฮ้ยมานี่มานี่วัยรุ่นทำอะไรอยู่
What the fuck?
แล้วทำไมลูกค้าพี่ไม่มีเลยอ่ะ ฮะ มันมาละ
Nope.
ไม่
โอ้ แย่งไปหมดเลยอ่ะ โอเครับอะไรครับ อ๋อน้ำ มาร้านพิซซ่าเพื่อเอาน้ำแค่นี้เนียนนะ ไม่มาแล้วใช่ไหม
กินไหม เนี่ย เอาไหม เอามาให้
เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อน
มานี่
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับไปละ